สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่แปดวันศุกร์เดือนสิบสองกับแนวทางของแอดจอยจ้ามื้อนี้วันศุกร์มีลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยเนาะจ้าอ่ะสำหรับลาวพัฒนาก็อดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมื้อนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะขอขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จากแอดจอยจะได้มีกำลังใจอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆเนาะจ้าอ่าสำหรับผลฮานอยของเมื่อวานจ้า วันที่เจ็ด เด่นสองตัว ศูนย์กับเจ็ด วิ่งลูด สำหรับผลเฉพาะกิจ บนนี่พลาดไปจ้าบนออกสี่หกหกอ่าสำหรับไซเบิลทารูดหกก็ได้เต็มๆเนาะจ้าเมื่อวานนี้แอดจอยอ่าบอกไปแล้วเนาะใน ในคลิปเนาะจ้าอธิบายไปแล้วไปแล้วเนาะจ้าอ่าเบิ้ลสำหรับเลขเบิ้ลเนาะจ้าไซเบิ้ลของเฮายินดีด้วยจ้าล่างเฉพาะกิจออกเก้าศูนย์จับคู่พลาดไปจากเก้าศูนย์เข่าเด่นศูนย์วิ่งรูด ศูนย์จ้าเฉพาะกิจสองตัวล่างจ้าสำหรับน้อยพิเศษเก้าสองหก พลาดไปจ้าล่างสองสี่อันพิเศษของเฮานี่พลาดไปเนาะจ้า รอบปกติจ้าบนหกสองเจ็ด จับคู่เข้าไปที่เจ็ดสองมาตัวเน้นเต็มเต็มเจ็ดสองสองเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งรูเจ็ดของเฮามาจ้า สองตัวล่างปกติหกศูนย์จับคู่เข้าไปที่ศูนย์หกโอ้โหสุดปังปกติเด้งบนล่างจ้าเด่นศูนย์วิ่งรูศูนย์ของเฮามาจ้า สำหรับรอบ วี ไอ พี บนออกสามสองสองอ่ามาเลขเบิ้ลเต็มเต็มสายเบิ้ลของเฮากะยินดีด้วยจ้ารูดเบิ้ลนี่สายเบิ้ลของเฮาได้สองน้อยเนาะจ้ามื้อนี้อ่าแอดจอยกันไว้ให้หนึ่งหนึ่งสองสองเมื่อวานนี้ แอดจอยบอกมีติดเบิ้ลอยู่ห้าห้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งขอติดเบิ้ลสองสองกับหนึ่งหนึ่งมาเต็มเต็มสองสองตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหสุดปัง ล่าง วี พี สามศูนย์จับคู่พลาดไปจ้าจับคู่เสียดไปโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้า มาศูนย์สามสามศูนย์เข่าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้าสำหรับสูตรสามตัวของเฮาเสียดไปค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าโอ้โหโพดโพจ้า วี พี สามสองสองของเฮามีศูนย์สองสองมาสามสองสองอือหือคือดีอ่ะ สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่เจ็ดก็ตามนี่เลยเนาะจ้าจับคู่เข่ากัน อ่าจับเข่าสามคู่เนาะจ้ะเสียดายสามศูนย์เนาะถ้าสามศูนย์มันก็โอ้โห วี พี เด้งบนล่างอีกเนาะจ้ะถ้าจับสามศูนย์ได้เนาะจ้ะ โอเคถือว่า ได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะจ้ะตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยวันที่แปดวันศุกร์มื้อนี้แนวทางของเฮาสีปังหรือบ่อันนี้รอรุ่นไปด้วยกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ฮานอยแอดจอยให้เด่นอยู่ที่แปดเจ็ดวิ่งรูดจ้า เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดสอง เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง นี่คือชุดเด่นจ้าสำหรับกันขอเน้นอยู่ที่สี่ห้า สี่หก สี่สาม อ่ามื้อนี้แอดจอยคำนวณติดเบิ้ลห้าห้าหกหก สำหรับสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าอ่าหกหก ห้าห้าอันเนี้ย สำหรับสายเบิ้ลเด้อค่ะเด้อ สามตัวจ้า แปดหกหก สี่ห้าห้า เจ็ดแปดสาม แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ด สี่อ่านี่คือสูตรสามตัวจ้าเมื่อวานจับให้ ศูนย์สองสองมาสามสองสอง สามตัวขอเน้นอยู่ที่แปดเจ็ดสี่ กับ แปดหกหก เบิ้ลหกหกห้าห้าแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ หกอ่าเมื่อวานมาหกหกเราจะขอเน้นห้าห้าละกันจ้า กันขอเน้นอยู่ที่สี่สาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แปดสาม แปดหกจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมนี่คือลากยาวสี่น้อยเนาะจ้ะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้ากะตัวเลขก็อาจจะอยู่ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยมัดรวมสี่น้อยเนาะจ้าอ่ากะกันเบิ้ลไว้ให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้แอดจอยกันเบิ้ลไว้ให้เนาะจ้ะก็คือหกหกห้าห้าเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า